ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาในช่วงของบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆที่เป็นสุดยอดพระเครื่องหนึ่งร้อยปีจะมีหนึ่งครั้งนั่นก็คือสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวัน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิลการจนธรรมแห่งวัดท่าขนุน สมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดสร้างและพุทธาภิเษกมาในวันตรีวันก็คือวันที่สิบสามเดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะก็เป็นวัน เสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะโรงคือปีห้านะฮะเรียกว่า เรียกว่าตรีวัน ตรีวันนี้หกสิบปีจะมีหนึ่งครั้งนะฮะ ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้นี่เป็นพระเครื่องที่ สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบื้องบนได้ สั่งให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กนี่จัดทำจัดสร้างขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษเพื่อรับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภัยสงครามภัยโรคระบาดหรือภัยพิบัติ ภัยจากมนุษย์และอมนุษย์นะภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นั่นเองนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่มีสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็หายากแล้วฮะ เพราะว่าจัดสร้างก็ไม่ได้จัดสร้างเป็นจำนวนที่เยอะ นะฮะเนื้อ เนื้อเนื้อที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นมีอยู่สามเนื้อด้วยกันนะฮะก็คือ เนื้อตะกั่วนะฮะเนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อทองแดงนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมทองคำแห่งวัดท่าขนุนนะฮะด้านหลังก็จะเป็น รูปแสงแห่งปัญญาเปรียบดังเหมือนกับฉัพพรรณรังสีหรือรังสีแสงแห่งปัญญานะฮะสัญลักษณ์บัวเป็นยันพลิกชีวิตวัดท่าขนุนกาญจนบุรีนะ วันพุทธาภิเษกนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าวันพุทธาภิเษกเนี่ยองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพ่อพระพุทธเจ้าก็ดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาก็ดีท่านทำให้เป็นกรณีพิเศษนะฮะ วันที่พุทธาภิเษกวันที่สิบสามเมษายนปีหกเจ็ดเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านบอกว่าองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพุ่งลำแสงขนาดใหญ่นะฮะ ผ่านมาทั้งสามโลก ก็คือผ่านผ่าน ดินแดนแห่งพระนิพพานเป็นประธานผ่านพรหมโลกผ่านเทวโลกแล้วก็มาอย่างมนุษย์โลกนะเป็นด่านที่สี่ ในช่วงระยะเวลาที่ทางผ่านเนี่ยบรรดาคณะท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์เบื้องบนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานพ่อพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท้าวมหาพรหมพรหมเทพเทวดานางฟ้าทั้งหลายท่านก็จะ เรียกว่าประสานประสานประสานพลังประสานบารมีนะฮะช่วยอธิษฐานจิตแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นสัญลักษณ์แห่งสวรรค์ในการอำนวยอวยพระพรชัยให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเห็นดังนั้นก็รู้สึกมีความแปลกใจเพราะว่าปกติพุทธาภิเษกไม่เคยเห็นลักษณะเช่นนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยถามสมเด็จพ่อว่าทำไม พระพุทธาภิเษกครั้งนี้จึงเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะแสงทำไมถึงเป็นสีทองพร้อมกับมี ระยิบระยับพริบพรับแพรวพราว หลากหลายสีไปหมดอยู่ในแสงสีทองนั้น พระเดชพระคุณสมเด็จพ่อท่านบอกกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กบอกว่าก็เธอขอให้ฉันทำให้ครบทุกอย่างนี้ทำให้เป็นกรณีพิเศษครบเป็นพิเศษ อันนี้ที่แดนพระนิพพานแดนพรหมโลกแดนเทวโลกยันถึงมนุษย์โลกเนี่ยก็ช่วยกันทำทั้งหมด นะเพื่อให้พระเครื่องรุ่นนี้ออกมาเพื่อให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีความมั่นใจว่าได้ครอบครองแล้วนี่ก็จะมีความเป็นมิ่งมงคลสิริมงคลอย่างสูงสุดแห่งชีวิต นะประมาณเช่นนี้ พุทธคุณ พุทธคุณก็บอกแล้วท่านทำมาเพื่อให้ครบเครื่องกับในยุคนี้สมัยนี้แรงคูณสามตรีวัน ป้องกันป้องกันรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์นะป้องกัน ภัยพิบัตินะภัยพิบัติภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็ป้องกันคุณนะคุณคุณของทั้งหลายทั้งแหล่ที่ มนต์ดำเดรัจฉานวิชาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายนะฮะอันนี้เป็นสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวัน มีปัญญานำมีปัญญานำนอกนั้นพุทธคุณครบเครื่องนะฮะ มหาลาภนะมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยกันโรคระบาดกันรังสีนิวเคลียร์เมตตามหานิยมค้าขายดี นะฮะมีอยู่กับบ้านกับเรือนก็เป็นมิ่งมงคลกับบ้าน จะอาราธนาสมเด็จพ่อไป อธิษฐานนะเพื่อเจริญพระกรรมฐานก็จะเกิดปัญญานั่นเองนะครับถ้าใดสนใจแอดไลน์สอบถามได้ฮะเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสมเด็จพ่อเสริมปัญญาตรีวันครับ